นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ เชิญนั่งให้สบาย ทั้งคณะสงฆ์ทั้งญาติโยมทุกคนนะ วันนี้เป็นวันออกพรรษาภาวนา ก็เป็นสิริมหามงคลนะ ที่พวกเราได้สวดมนต์ธรรมเช้า แล้วก็เจริญจิตตภาวนาแล้วก็รักษาศีลแล้วก็ให้ทาน ตั้งแต่ใส่บาตรนะ ก็ให้เราทุกท่านทุกคนได้ร่วมกำลังจิตกำลังใจ ตั้งสติสัมปชัญญะ หายใจเข้าหายใจออกรู้ นั่งให้สบาย บุญ บุญจริงๆนี้จะเกิดได้อย่างไร บุญที่แท้จริงจะเกิดได้ก็เรา เรามีใจที่สงบ เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะ ขณะนี้แหละ ให้ทุกท่านทุกคนอยู่กับตัวเอง อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับตัวของตัวเอง อุปมาเหมือนเราใส่เสื้อผ้า เหมือนเราใส่เสื้อผ้ามันติดเนื้อติดตัวใช่ไหม อ่า มันอยู่กับตัวของเรา ใจของเราก็เหมือนกัน ให้อยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับตัวของเราเองณปัจจุบันนี้ หายใจเข้าสบายหายใจออกสบายหายใจเข้ารู้หายใจ ออกรู้ บุญที่ยิ่งใหญ่ บุญที่แท้จริงนั่นแหละ คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษามหาปวารณา เป็นโอกาสพิเศษ ที่เราทุกท่านทุกคนทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมนะ ตอนเย็นภาคค่ำ ที่วัดของเรานี้ก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ก็จะมีการทำพิธีปวารณา ทั้งคณะสงฆ์ทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่อยู่ประจำ หรือญาติโยมที่มาร่วมงาน ก็จะได้ประพฤติได้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน พร้อมเพรียงกัน เป็นสามัคคีธรรม เป็นมิตรภาพเป็นความสุขเป็นสันติสุข เป็นศีลเป็นธรรม เพราะฉะนั้น ในเช้าวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีเช่นเดียวกัน ที่ทุกท่านทุกคนได้มาพร้อมเพรียงกัน มาประพฤติมาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ตั้งแต่การให้ทานการรักษาศีล การเจริญภาวนา อย่างนี้แหละเรียกว่าปฏิบัติบูชา เมื่อเราปฏิบัติบูชา เราได้บุญได้กุศล เราได้ความสงบจิตสงบใจ บุญนั้นนี้ ก็จะนำชีวิตจิตใจของเราให้เจริญนะ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้มนุษย์สมบัติ ได้สวรรค์สมบัติ ได้พระนิพพานสมบัติ การปวารณา ความหมายอันเป็นสาระเป็นประโยชน์ในวันนี้ ทั้งพระสงฆ์ก็ดี ทั้งญาติโยมก็ดี ทั้งผู้อยู่วัดทั้งผู้อยู่ที่บ้าน ปวารณา หมายความว่า ตักเตือนบอกกล่าวชี้แจงแนะนำด้วยความเมตตากรุณาสงสาร ผู้ใหญ่ ก็ แนะนำเมตตาต่อผู้น้อย ผู้เสมอกัน ก็ตักเตือนบอกกล่าวด้วยดี มีจิตเมตตาอภัยอโหสิกรรม ผู้เสมอกันก็เหมือนกัน หรือผู้น้อยรับฟัง ในการตักเตือนบอกกล่าวก็น้อมไปประพฤติไปปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอริยประเพณี เป็นสิ่งที่ดีที่งามที่ประเสริฐท่านทั้งหลายคำว่าปวารณานะ จะต้องให้อภัยจะต้องยอมรับหรือว่า นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ ทุกท่านทุกคน ต่างก็มุ่งหมายในความสุขความเจริญสิ่งใดที่มันไม่ดีไม่งามมัน ผิดศีลผิดธรรม เราก็บอกกล่าวตักเตือน ผู้ใหญ่ผู้เสมอกันผู้น้อย ก็กล่าวโดยสังเขป คำว่าปวารณานะ มันมีความหมาย มันจะได้สบายใจ จะได้ บริสุทธิ์ใจ คำกล่าว คำกล่าวปวารณา ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ตะเตรียม จิตเตรียมใจ พูดที่ดี คิดที่ดี ทำที่ดีในวันนี้ เป็น มหามงคลเป็นสิริมงคลในวันออกพรรษาปวารณา ซึ่งต่อไปในวันข้างหน้าก็จะเป็นการ ทอดกฐินประจำปีซึ่งวัดของเรานี้ก็จะทอดกฐินในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมตรงกับวันอาทิตย์นะ ทอดกฐินก็ เป็นไปตามพระธรรมพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระจำพรรษา สามเดือนไตรมาส มีพระภิกษุ ห้ารูปขึ้นไป ก็จึงสามารถรับผ้ากฐินได้ ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ที่มุ่งหวังจะทำบุญทำกุศล บำเพ็ญสนับสนุน ในวัดวาศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทอดกฐินนี้ปีละครั้งนะ วัดหนึ่งจะทำได้ครั้งเดียว แล้วก็มีเวลาจำกัดหนึ่งเดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรียกว่าการกฐิน พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่านก็จะได้เย็บผ้า ตัดผ้าย้อมผ้าเป็นผ้าจีวรผืนใดผืนหนึ่งเรียกว่าการกฐินนะ ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องตามพระธรรมพระวินัย แล้วกฐินปีนี้ มันเป็นกฐินที่ เอ่อ เรียกว่า สังคมหรือว่าโรคโควิดระบาด เป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เป็นสองปีแล้ว การจัดงานกฐินนี้มันก็ยากนะปีนี้ไม่ใช่ของง่ายต้องระมัดระวัง เพราะ ประชาชนญาติโยมอาจจะมากันเยอะ อาจจะมาเยอะกว่าวันนี้ อาจจะหลายร้อยนะ หรือพระสงฆ์บางวัดท่านก็จะมาร่วม ทางวัด ก็จะจัดแบบ แบบไม่เหมือนทุกปีคือไม่มีการตั้งโรงทานไม่มีการตั้งโต๊ะอาหาร เหมือนอย่างว่าพระที่จะไปตักอาหารในโต๊ะตั้งโต๊ะนี้ไม่มีญาติโยมเหมือนกัน แต่ก็จะทำเป็นข้าวกล่องเป็นชุดๆ แล้วก็แจกนะ แจกจ่ายญาติโยมที่มาทุกคนให้ได้รับประทานกันทั่วถึงพระสงฆ์ก็เหมือนกัน พระสงฆ์ก็จะแจกเป็นชุดเป็นชุด เสร็จแล้วก็ไป พิจารณา ตามอัธยาศัย ญาติโยมเหมือนกัน ใครมาก่อนก็รับก่อนใครมาทีหลังก็รับทีหลังเวลาทอดกฐิน โดยประมาณ สิบนาฬิกานะ อ่า สิบนาฬิกา การทอดกฐินก็เป็นการยกผ้าชุดเดียว เอาแบบง่ายอย่างปีที่แล้วนะ เพื่อจะให้ กระชับเวลา ก็จะมีการแสดงธรรม สัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที จึงถวายผ้ากฐิน แล้วก็พระสงฆ์อปโลก แล้วก็ให้พร แล้วก็เป็นเสร็จพิธี ดังนั้น ในวันนี้จึงได้นำเรียน กับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาพร้อมเพรียงกันในวันเข้าพรรษาภาวนา ส่วนภาคค่ำกลางคืนในวันนี้หากท่านใดมีจำนงมุ่งหมายที่จะมาร่วมสวดมนต์ทำวัด ทำพิธีภาวนาพร้อมคณะสงฆ์ ก็สามารถมาได้ ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็น จนถึง สามทุ่มโดยประมาณนะ ก็นำเรียนพอสังเขปสำหรับเช้าวันนี้ บุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกท่านทุกคนได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันและจะทำไปในข้างหน้าการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ เสียสละกตัญญูกตเวที บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาคุณแผ่นดิน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บูชาคุณบิดรมารดาปู่ย่าตายายทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ทุกท่านทุกคนจงประมวลเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลไปทุกทิศทุกทาง อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณด้วยจิตใจที่ดีงามงดงามตั้งมั่นในคุณพระรัตนตรัย ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทมีสติมีสัมปชัญญะ เป็นที่ตั้ง ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะภะละปฏิภาณธนสารสมบัติเดินทางไปไหนใกล้ๆจงปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ